สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ก็อยู่กับผมหมักหำตะมะละกอหม้อสาวดมกาวมันทุกคืนมือลืนวันนี้ต้องเรียบเงินมาปลุกนะครับผมวันนี้ครับทุกคนผมนะครับจะทำการเปิดสวนสัตว์4ทวีปครับทุกคนบอกก่อนนะเว้ยทุกคนผมอะสามารถจับสัตว์ทั้ง4ทวีปได้นะครับ4ทวีปนะครับมีอะไรบ้างนะครับทุกคน4ทวีปแรกนะฮะทวีปที่1ทวีปป่าทวีปที่2ครับทวีปทะเลครับน้ำแข็งครับทุกคนและทวีปที่4ครับทวีปบกหรือทวีปคนของเราเองนะฮะก็คือเมื่อกี้เพิ่งจับมาได้1ตัวนะครับทุกคนก็คือไปทวีปของทะเลมานะครับหรือทวีปน้ำแข็งนั่นเองนะฮะ ก็คือแบบเพิ่งบินกลับมาจากออสเตรเลียเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแล้วกันเนาะสัตว์ทั้งหมดของ4ทวีปของผมครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับทุกคนเอาทวีปใกล้ๆบ้านเราก่อนนะครับทวีปป่าครับทุกคนคือผมสามารถเดินไปได้ใกล้ๆเลยแค่ ข้างบ้านผมอะเข้าใจใช่ปะเพราะว่าข้างบ้านผมนะครับเป็นป่าครับทุกคนมันคือทวีปของสัตว์ป่า และผมก็ได้ไปเจอหมีครับทุกคนต้องบอกก่อนนะครับหมีตัวนี้นะฮะ เป็นหมีถ้าเกิดทุกคนลอง search ใน Google นะครับผมทุกคนลอง search คำว่า หมีเหลืองนะครับหรือหมีแดงก็ได้นะครับทุกคนทุกคนก็จะเจอนะฮะเป็นหมีพูนั่นเองนะครับทุกคนล้อเล่นหมีแดงตัวนี้นะครับความยากในการหานะครับในระดับ7ดาวนะครับทุกคนความยากในการจับสูงสุดนะครับติด top 10นะครับไอ้นี่อันดับ7ดาวนะฮะคือมันข่วนผมเว้ย กว่าจะสู้มันได้นะครับทุกคนผมยอมเสียแขนข้างหนึ่งไปนะเสียแขนนะไม่ คือแบบต้องเป็นแผลครับทุกคนดูนี่ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ละกันนะง่ายๆไอ้นี่มันฆ่าผมกับตายครับทุกคนแต่พอดีว่าผมใช้พลังนะครับทุกคนเพื่อจับมันมานะครับคือสะกดจิตมันนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยมันออกมานะฮะ มาดูกันนะครับผมว่าหน้าตาของหมีแดงนะครับจะเป็นยังไง หยุดหยุดจะฆ่า หยุดแก
Nope.
ทุกคนช่วยด้วย หยุด หมี มันคือทวีปของสัตว์ป่าและผมก็ได้ไปเจอหมีแดง กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ทุกคนครับนี่ครับทุกคนนี่คือสัตว์ตัวแรกของผมนะครับ นี่คือหมีแดงนะครับคืออันนี้ผมน็อกกิ้งมันไว้แล้วนะครับทุกคนคือผมไปฝึกกับโทริโกะนะฮะนี่ก็คือหมีแดงนะครับทุกคนหมีตัวนี้นะครับผมเป็นหมีระดับ7ดาวนะครับหน้าเหมือนไอเท็ดดี้เลยนะไอเท็ดดี้จอมหื่นนะ ไอตัวนี้นะครับผมก็จับมันมาได้นะครับอย่างไม่ยากเย็นนะครับแต่ก็เกือบเสียแขนมาข้างหนึ่งนะครับโดยการสุ่มจับฉลากนะครับทุกคนในงานวันเด็กของโรงเรียนของผมนะฮะโดยการสุ่มจับฉลากนะครับทุกคนในงานวันเด็กของโรงเรียนพอดีว่าดวงดีเกินนะฮะก็เลยได้หมีแดงตัวนี้มานะฮะทุกคนทุกคนจะรู้แล้วใช่ไหมครับตัวต่อไปของผมเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์ที่หายากกว่านี้ครับทุกคนและทุกคนก็จะตะลึง จะตะลึงเลยแหละนะทุกคน โอเคไปดูกันตัวที่สองครับทุกคนทุกคนคงจะเห็นแล้วใช่ไหม ออกมาตัวนี้นะครับผมก็คือเสือดำเก้าหางครับทุกคนเสือดำเก้าหางนี้นะครับคือผมไปจับกับนารูโตะมานะตัวนี้นะครับอยู่ในทวีปนี่อะไรบ้างนะ ทวีปบกทวีปทะเลทวีปน้ำแข็งนะครับอันนี้คือทวีปของคนนะครับทุกคน
Nope.
ไอ้เจ้านี่นะครับทุกคนมีความยากอยู่ในระดับ 7.5 ดาวนะครับ ติ่มอย่างนี้นะครับผมข่วนตามนิกฟิวรี่มาแล้วนะครับทุกคนนี่ฮะทุกคนมันเป็นเสือดำ
A few moments later.
เก้าหางใช่ไหมเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรวะเสือดำเก้าหางนะครับทุกคน มันก็ได้สู้กับผมนะครับแต่มันก็ทำอะไรผมมาได้นะครับทุกคนพอดีว่าผมวิ่งเข้าไป knocking มันนะครับทุกคนมันขู่ทุกคนทุกคนได้ยินไหม ทุกคนคงไม่ได้ยินหรอกผมก็จะต้องปล่อยมันออกไปนะครับ เข้าใจไหม ตัวต่อไปครับทุกคนเป็นตัวที่จับยากมากที่สุดแล้วนะครับทุกคน มันคือ สัตว์ทะเลครับทุกคน เป็นทวีปของทะเลต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้นะฮะเป็นสัตว์ทะเลที่โคตรจะเก่งนะครับทุกคนมันสามารถใช้หลุมดำจักรวาลได้เลยนะครับทุกคนมันคือ ปลาวาฬครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไอ้ปลาวาฬตัวนั้นมานะครับมันชื่อว่า Pink Whale นะครับทุกคนไปดูกันทุกคนเห็นรังสีออร่าสีชมพูของมันไหม Pink Whale
เล่นมุกเดิมเดิมอีกแล้ว
แก มันจะกระโดดกัดผมทุกคน ทุกคนว่าผมปัญญาอ่อนไหม คนคิดแล้วนะว่าผมปัญญาอ่อนใช่ครับทุกคนผมไม่มีอะไรทำเว้ย คือเหงาครับ ทุกคนนะครับไปทอดกฐินหมดนะฮะแล้วก็เหลือผมไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เหงาๆแบบนี้นะครับ โอเคครับทุกคนไอตัวนี้นะครับก็โดนผมน็อกสกิ้งไว้แล้วนะครับทุกคนมันอุ๋งนี่หว่ามันไม่ใช่ whale ไม่ใช่ pink whale นะเว้ย นะครับแต่มันก็คือแบบ2สายพันธุ์สุดท้ายนะครับนี่ฮะทุกคนตัวใหญ่มากเลยนะฮะทุกคน โอ้โหตัวใหญ่ๆอ่ะเห็นไหม ว่าไง คนดูเจ้าทุกคนน่ะอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดแชร์ด้วยนะ เข้าใจไหมไม่งั้นจะโดนหลุมดำ black hole ใช่ไหม ใช่แล้ว นะครับทุกคนตัวนี้นะครับผมจับมันมาได้จากทวีปทะเลนะครับทุกคนประวัติของมันนะครับตัวนี้นะฮะเป็นสัตว์ในตำนานนะครับเกิดจากกลูเมดบิ๊กแบงนะครับทุกคนมันก็ตกแตกแยกออกไปนะครับทุกคนมีอยู่4ตัวนะครับและตัวนี้ก็คือเป็นสัตว์ครองทะเลนะครับทุกคนของทวีปทะเลนะครับมันชื่อว่าอุ๋งๆ พิงเวลนะครับตัวนี้มีความจับระดับ 10,000 ครับทุกคน 10,000 ดาวนะครับตัวแรก7ดาวใช่ปะไอหมีแดงตัวเนี้ยเนี่ยนะฮะว่าไงหมี นะฮะ นั่นแหละไอตัวนี้นะครับจับยากที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดนะครับผมต้องใช้พลังคลื่นเต่านะครับแล้วก็ใช้พลังจิตเพื่อไปจับมันนะครับทุกคนตัวนี้นะครับได้มายังไงได้มาจากพี่ครับทุกคนแฟนเก่าของพี่ผมนะครับเอามาให้ตอนวันเกิดนะ มันชื่อว่าอุ๋งๆ พิงค์เวลนะฮะ ไปมันเหลือสัตว์อะไรปะเมื่อกี้ผมลืมละมี4ทวีปใช่ไหมทวีปคนก็ไปแล้วทวีปป่าก็ไปแล้วทวีปทะเลก็ไปแล้วเหลือทวีปอะไรวะ ทวีปทะเลมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เปิดตัว สัตว์ทะเลก็สัตว์ทะเลนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็ ไม่ส
จะเล่นมุกปลาทูแต่ดันปลาทูหมด
ามารถจับมาได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งหนีออกไปเมื่อกี้นะฮะ ผมก็จะต้องเติมพลังนะครับเพื่อเรียกมันมานะฮะทุกคน มันมาแล้วครับทุกคน มันมาแล้ว สัตว์ทะเลตัวสุดท้าย จ้า กูสัตว์บก ผมก็ไม่รู้นะว่าผมทำเพื่ออะไรเนี่ยไอคลิปเนี้ย รู้สึกว่าตัวเองปัญญาอ่อนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับทุกคนม.6 แล้วนะเว้ย คลิปนี้ มีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้สัตว์ทั้งสี่ทวีป สัตว์ทั้งสี่ทวีปของผมนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย